โรงเรียนบ้านสูงเนินสามัคคี ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอกสถานศึกษา ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนบ้านสูงเนินสามัคคี ตั้งอยู่เลขที่ 238 หมู่ 2 บ้านสูงเนิน ตำบลพอกน้อย อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร บนเนื้อที่ทั้งหมด 13 ไร่ 14 ตารางวา โดยมีนายณัฐวุฒิ ทองอ่วมใหญ่ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 25 คน มีเขตพื้นที่บริการจำนวน 2 หมู่บ้าน ได้แก่ 1. บ้านสูงเนินหมู่ 2 2. บ้านสามแยกหมู่ 12 ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 446 คน นักเรียนในเขตพื้นที่บริการจำนวน 67 คน คิดเป็นร้อยละ 15.06 และนักเรียนนอกเขตพื้นที่บริการจำนวน 379 คน คิดเป็นร้อยละ 84.98 ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านสูงเนินสามัคคี มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะในการเรียนรู้ ควบคู่คุณธรรม เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน สุโขปัญญาปฏิลาโภ ความได้ปัญญาทำให้เกิดสุข คำขวัญของโรงเรียน กีฬาเก่ง เคร่งจรรยา วิชาชาญ อัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนมีระเบียบวินัย และมีคุณธรรมจริยธรรมแบบวิถีพุทธ เอกลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ ผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 พุทธศักราช 2559 ถึงพุทธศักราช 2563 โรงเรียนบ้านสูงเนินสามัคคี ระดับการศึกษาปฐมวัย มีผลการประเมินคุณภาพภายนอก ระดับดีมาก ทั้ง 3 มาตรฐาน และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลการประเมินคุณภาพภายนอก ระดับดีมาก ในปีการศึกษา 2567 เข้ารับการประเมินคุณภาพภายนอก โดยสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ. ระหว่างวันที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2568 โดยได้ดำเนินการตามมาตรฐานการศึกษาระดับประถมวัย ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กประถมวัย โรงเรียนได้ส่งเสริมให้เด็กมีการพัฒนาด้านร่างกาย มีกิจกรรมการเคลื่อนไหว พัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่และมัดเล็ก ส่งเสริมการออกกำลังกายกลางแจ้ง การปั้นดินน้ำมัน การฉีกตัดปะกระดาษ ส่งผลให้เด็กได้รับรางวัลต่างๆ อาทิ รางวัลระดับเหรียญทอง อันดับ 2 การแข่งขันสร้างภาพการฉีกตัดปะกระดาษ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต 2 โรงเรียนส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์ และจิตใจ ให้ร่าเริงแจ่มใส สามารถควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ มีความมั่นใจ กล้าแสดงออก และการช่วยเหลือ โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการเล่นกิจกรรมการเคลื่อนไหวตามดนตรี กิจกรรมกีฬาสี การเล่านิทาน และการร้องเพลง โรงเรียนส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านสังคม สามารถช่วยเหลือตนเองได้ และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา ให้เด็กสื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐาน สามารถใช้สื่อเทคโนโลยีเครื่องมือในการเรียนรู้ โดยมีกิจกรรมหลักคือ กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน สูงกว่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนดไว้ มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กประถมวัย โรงเรียนได้พัฒนาหลักสูตรครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น มีการนิเทศกำกับติดตาม ภาคเรียนละ 2 ครั้ง จัดครูให้เหมาะสมและเพียงพอกับชั้นเรียน และส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะในการจัดประสบการณ์ และการประเมินพัฒนาเด็ก จัดสภาพแวดล้อมและสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัยและเพียงพอ ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้เป็นรายบุคคลและรายกลุ่ม มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย ครูดำเนินการตามหลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์ รู้จักเด็กเป็นรายบุคคล และสร้างโอกาสให้เด็กทุกคนได้รับประสบการณ์ตรง ให้ผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนร่วม และนำผลการประเมินที่ได้ไปพัฒนาคุณภาพเด็ก และแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดประสบการณ์ที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ครูปฐมวัยทุกคนมีความรู้และความเชี่ยวชาญ เป็นครูมืออาชีพ ผ่านการอบรมพัฒนาสม่ำเสมอ และได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ระดับประถมศึกษา มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนมีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการหลากหลาย ตามมาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตร แผนการจัดการเรียนรู้ และสอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียน มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีสมรรถนะใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เน้นการพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านสูงเนินสามัคคี สอบเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในโรงเรียนยอดนิยม จังหวัดสกลนคร ได้แก่โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล จำนวน 12 คน โรงเรียนธาตุนารายวิทยา ห้องพิเศษ จำนวน 15 คน โรงเรียนธาตุนารายวิทยา จำนวน 32 คน และโรงเรียนอื่น ๆ จำนวน 28 คน มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และกลยุทธ์ของโรงเรียนชัดเจน เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาทุกฝ่าย ทั้งครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ปกครอง ประชุมร่วมวางแผนพัฒนารับทราบแนวทาง และนำไปสู่การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนมีการนิเทศการสอนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการวิจัยชั้นเรียน มีการพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่มีบรรยากาศดี มีความสะดวกสบายและปลอดภัย โดยมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็งและเป็นระบบ จากการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โดยโรงเรียนนำนวัตกรรมที่เป็นเลิศมาขับเคลื่อนในการทำงาน คือนวัตกรรม นักเรียนมีระเบียบวินัย และมีคุณธรรมจริยธรรมแบบวิถีพุทธ และนวัตกรรม การพัฒนาคุณภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนต้นแบบด้านการวัด และการประเมินผลการเรียนรู้ ปีพุทธศักราช 2566 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และรางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2564 มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกระบวนการคิดและลงมือปฏิบัติจริง Learning by Doing กิจกรรม Active Learning ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ได้คะแนนในความสามารถด้านคณิตศาสตร์ 100 คะแนน จำนวน 1 คน และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET สูงกว่าระดับประเทศทุกวิชา และได้คะแนน 100 คะแนน ในรายวิชาคณิตศาสตร์ จำนวน 1 คน โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญ ในการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน สนับสนุนให้ครูได้เข้าร่วมอบรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาศักยภาพ ในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning พร้อมนำมาขยายผลอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านสูงเนินสามัคคี มีความตระหนักและให้ความสำคัญกับการรับนโยบายต่างๆ พร้อมนำไปสู่การปฏิบัติจริง ดำเนินงานพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาบุคลากร ผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีความพร้อม และเปี่ยมไปด้วยคุณภาพต่อไป ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอกทุกท่าน ที่ได้ให้คำแนะนำ ชี้แนะแนวทางการพัฒนาแก่คณะครูโรงเรียนบ้านสูงเนินสามัคคี ขอกราบขอบพระคุณค่ะ